น้ำลวงไปตึกเอาตึกเอา ไปบ้า เข้ามา แต่ป้อนไปน้อยๆนี่ก็ได้
นี่ก็ค่ำบ่จังซี่แซ่บ
แม่บ้านก็อยากน้ำนะครับบางคนว่าโอ้ขี้แสบเรากินกับตะเฮียน บ่กินกับตะเฮียนนี่กินกับปลาไปน้องก็บอกกินน้ำหมดนะเด้อ
ค่ะ มื้อนี้แม่ลำไพสิป่นปลาทูเด้อค่ะป่นปลาทูให้พ่อรุ่งโรจน์กินข้าวค่ะ อาหารตอนเช้า ป่นปลาทูจ้ะใส่บักพริกดิบค่ะ กินกับต้มหน่อข่ากับลวกผักนะจ้ะ
นี่พริกดิบอัน ขั่วแล้วมั้ยแม่
พริกดิบ คั่วซะก่อนจ้ะคั่วนี่อันนี้แม่ตำไว้แล้วเนี่ย
โอ้หอมหอม หอมผักเลยครับ
คั่วแล้วจ้ะคั่วแล้วก็ คั่วกระเทียมนำ
กินกับหยังได้แม่มีหยัง
กับต้มหน่อข่าจ้ะแม่ลำไพไปสับเอาอยู่สวนว่าหั่นต้มหน่อข่าแล้วก็สิมีลวกผักอีกนำค่ะลวกผักหลายอย่างอยู่ค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า
ใส่ปลาทูแล้วครับ
ปลาทูปลาทู ถ้าละมือแม่ลำไพกับป่นไข่จ้ะ อร่อยแซ่บเวอร์มากินนำกันเด้อจ้าเดี๋ยวแม่ลำไพสิใส่ น้ำ
เนี่ย
ต้มปลาแดก
คนบ่
จ้า
คนหยัง
ป่นปลาทู
อยู่ได้กินบ่ได้กินบนประตู
โอ้ยอยากปลาทูเนาะ
นี่ล่ะต้องล่ะ
บ้านอื่นก็กินหลายเราก็อยากปลานั่นอยากปลาทู
ได้ดีบ่ล่ะ
ปลาทูเข่ง
บาดปนมาทั่วอย่าง
ทักทายไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับหัวกระมาตาทงนั่นนี่ไปเบิ่งเขาแหงครับ จะมากินปนน้ำเขาตัวเขาเจ้าตัว
แต่งตัวแต่งตัวแล้วลอยไปเลยเนี่ย
จะมากินเขาเนี่ยนะอาบน้ำด้วยนี่แม่มันคนรอก็รอตลอดเนาะ
รอตลอด
อย่าลืมได้พี่น้องไฟบึงฝ่าฝากมาเด้อ
เอามาได้เท้า
เบิดเงินและละไม่มีเงินบ่ได้ไปล่ำใส่ดอก กินปนละครับปนปลาทูใส่พริกดิบ ว่า
โอ้นี่ครับ
ใส่ผงนัวหลายๆเด้อ
สีสัน เดี๋ยวใส่ชูรสจักหน่อย
เดี๋ยวไปหาลุงส่งกัน
เดี๋ยวใส่น้ำปลาก่อน
กินมาเวลาซ้ำโจทย์แก้วนะเอาแม่งไงกัน เล่นหนังเล่นหนังหน่อยเมื่อกันเล่นแสงวะ เปิดแสงยังบ่เปิดเมื่อกัน
เป็นตาแซ่บป่ะจ้านี่ ป่นปลาทู แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะจ้ะแบบบ้านนอกบ้านนอกเฮานี่ล่ะ น้ำพริกปลาทูบ้านเฮาเอิ้นป่นเนาะจ้ะ ป่นบักพริกดิบ แซ่บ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 อร่อยนี่ปอกเอ้ย นี่ดึงหูออกจ้า
มาได้พี่น้อง มือนี่ มือสันวันดี
กินข้าว
วันติเตียโมตะโศกโสมโสขันไม่นี่มันขันลุงโลด จำประแดก <laughs> ปนครับ
เขาก็ป่นปลาทูจ้ะ
ปนประตูเลย
<laughs> บ่มีแนวกิน
วันเกิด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 
หัวขาครับ
อ๋อ
หัวขา
ไม่เจอตังตังกี่
หัวขา หัวขาวลวกบักแข้งบักหยังไงเพิ่ม
ลูกปลาแค่ต่าง
พูดเช่นดอกไง ว่าแล้ว
แนะนำเมนูใหม่ได้พอมีอย่างเนี้ย
เมนูมันนี่ มีแต่แนวสำคัญกับอีสานบ้านเฮาหอมดอกผักกระแยงอย่างที่ว่าป่นปลาทู ลวกหัวคา ลวกผักหวาน ลวกบักแข้ง ลวกดอก ว่ามันกินธรรมดานะครับกินอยู่ทั้งฟ้าหมดเลยนี่ ดอกบักแดงฟ้าครับ
กินอยู่ข้างกว่า
อันนี้ได้ป่ะ
อันนี้ ลาบง่วงครับ ปลาแดกบอง โอ้สุดยอดเลย
หลักปองตัว กินน้ำ
เดี๋ยวได้พ่อให้
กินน้ำ
ป่นปลาทูใส่บักพริกดิบด้วยจ้า
จะโคกกับว่าเนี่ย
แซ่บแซ่บ
อืม
โอ้สองอันเลยฉันมีฉันไม่มีลูกอม
ใส่โคก
ไม่ต้องหมดแล้ว
หัวคาครับ
ฉันจะกินให้หมด
พริกดิบใส่น้ำปลาแดกบ้านเฮาหอมหอม
จะไม่ให้พี่ตังลูกอม
แซ่บบ่เด้อ แซ่บกับบ่แซ่บบ่เด้อครับ เป็นหอดหมูครับ
อันก็
แมวแมวแมวไก่มาหลายทาง
ว้า
หมูโคสุกนี่ในวงครับ
ว
เอาบ่ละ
หมอเสียมาบ้านนี่ล่ะ
กับแม่กับกัน
จตุพลเพชรโพนทอง ขันซื้ออีหลีครับ สักพันน้องโพ้นครับหมูพวก
ว้า
หมูหักหมูแพงกันสมัย
น้องเราเริ่มกัน
เขาถล่มอยู่อำเภอเรื่องนะครับ หมอก็เป็นโฆษกอยู่กับหนุ่มเมืองการหมอเสียชีวิตบ้านนี่โอ้ยมา ขอแสดงความดีเสียใจ น้ำมูน้ำพวก เชี่ยวกันครับเชี่ยวฮอกเชี่ยวแพงมาน้ำกัน จตุพลเพชรโพนทองครับ มือมันเจอปลา ญาติมิตรหาย มาไปยินข่าวออกไล่ไป
A B
เขาจะมาส่งสการหมอกับมืออื่นนะครับเด้อ
B B B
บ้านลุ่มเหมาตำบลลุ่มเหมา
K
อำเภอโพนทอง
B B B B
มาแรกผมก็จะไปสวยไปถ้ำอยู่
มันกับพี่
บ้านกับพี่ครับขอแสดงความเสียใจกับหมู่พวกเด้อแม่ภาพเลยกินข้าวกัน มาแรกจะไปสวยไปถ้ำมันผู้ได้เป็นหมู่พวก โคตรสุกอยู่ในวงครับโคตรสุกผมนี่แหละรุ่งโรจน์เพชรธงชัย หมอเสียหมู่บ้าน โอ้ย หนอมเงินที่ต้นศาสตร์
ปอก ปอก
ก็เท่านั้นเนาะครับพ่วงตายจังว่าบัดยัง ไปน้ำกันมีเขาน้ำหมอเลย
เนี่ย ตัง ไปไหนใกล้ปะ ไปใกล้ปะ
ดาวหมุนนุ่มเมืองการกันจะมาอยู่
ไปไหนใกล้ปะ
สายหัวละก้อนครับ เพื่อนฝูงหมอครับ ยืมกันมาแล้วเย็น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 
จ้า
เราออกไป ยืมกันมาตั้งปี27 28แล้วครับ
ไปใกล้ปะ
เอาไฟใส่ก่อนเนาะเขาเอายังก่อนไปเจอ
เดี๋ยวไปปั่นจักรยานแข่งกันนะ
คิดจังไดเนาะ แซ่บบ่
อันนี้ยังแซ่บ แก้บักพริกดิบใส่ ปลาแดกปลาแดกตวง ปลาแดกนองบ่
อันนี้มันก็เสียนะปกติมันเท่าน่ะ
กินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ
บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแล้วเล่าเห็นล่ะปกติ
ผักเกษตรอะไรติ
เรื่องคนน้อยๆก็ไม่รู้บ่จัดปกติ เพราะปกติกฐินมันก็บอกง่ายเนาะ ความ อันนี้มันดอก มันจะต้องอากาศนะครับดอกเรืองป่า
ผัก
ผักหวานป่ะ บางอย่าง
ผักลำ
โอ้ผักบักลำผักหวานมันคือไข่ผักหวาน
ยอดผักลำจ้ะ
เห็นคำหน่อยแล้วมันน่าดีม
บอกกลับ
ครับ ว่าธรรมดาเลยครับ เน่าดี ดอกหัวคา พี่เพิ่นตำเนาะ
อันนี้ต้มบักแข้ง
เพิ่นตำ กินกับใบบางย่อม <laughs> คือมือไม่เพิ่นตำแล้วตะกี้ว่า สวยมากตำคากินแน่พันนะ สมือคนลืมมือดีว่าไม่พูดตำกินเสีย แม่นปะ พี่มันสวยมากตำคากินแน่นะ ตำคาละใบบางย่อมมอฮอกิน
ต้มบักขามเปียก
ก็เป็นกำเปียกสมือคนบ่คิดพอแล้วมันมีมือ <laughs> เอาคาไงเด้อพันนะครับสมัยก่อนเนาะ อ๋อคือเกิดโดนนี่ผมก็ได้ หลายสิบปีละ
ว้าว
ที่ดำหน้าขึ้นเป็นง้อมเขียนหน่อยเนาะต้มปน หลายกบได้ หัวเขียวยงยังมุดน้องไผ่จดจดผมเพื่อว่า แนวไผ่มันจอดใส่งุ่มหันแล้วนะ ไปซองอยู่ไก่ของเขาหัวเขียวยงยงอยู่โอ้ย เอามาต้มใส่ผักกระแยงกับปุ้ยเฮียนนี่ ปนเนาะ
ตะกี้หากินง่ายก็จุมืออ่ะ
น้ำ แต่พอเนาะมันสาน้ำตะกา เอาหางเขาสัวอย่างมันเขาไปยำตะกาอย่างมันเหยียบงอกาเนาะเอาหางเขาสัวเห็นมันคล้อง เคยเห็นบ่ล่ะ
ยัง
หัวกี่โพ มันสาน้ำมันแลนลงมาน้ำ หาน้ำตะกาตะกี้
หลายค่ะ
โอ้หลายกะกูเมื่อยมันมีราคายากละ ไม่ใช่มันเลี้ยงละ
มีกับหวกเลี้ยง
เลี้ยงปลาเลี้ยง ปลาดุกกะเลี้ยง ปลาคอกะเลี้ยงปลาเข็งกะเลี้ยงปลากระแยงกะเลี้ยง ปลารดกะเลี้ยงมันบ่ทันกินคนเนาะคนก็เลยเลี้ยง ทุนมันสมก็แซ่บดิ พ่อแม่ไปส่ง ได้กินแล้วแม่สันดำหน้าก็พอเนาะ ไปจองกับตาเถาหังหามตั้งหนักตาหนึ่งจิบเข่าตาหนึ่ง ซื้อมาสม เถาตีนยันตกกันแทบเลย พอหนักว่าช่วยหาแม่กัน เขาหนักพ่อเขาไปส่งลูกนะลูก11ลูกหา6 คน เป็นยังบุญอยู่น้องนุ่งก็ยังเบิดเอี่ยก็ยังอยู่ พ่อกับแม่มันนะ ผู้เลี้ยงมาพ่อใหญ่อยู่ใส่เว้ยเขาได้พอเว้ยแม่เอ้ย
ผู้ชายไม่ได้เจ้าบ่ปอก
ผู้ชายมีผู้เดียวครับ
นอนน้ำได้มี
ก็มีผู้หนึ่งดอกน้องคิดผมไม่ได้มันคงตายมันเป็นรอยตกเงี้ยตายแล้ว เลยเลี้ยงผู้เดียวมันมีแต่น้องน้องผู้หญิงสี่คนใหญ่ผู้หนึ่ง บอกความเก่าความหลังของสู่เป็นน้องฟังเกิดมารุ่นมาเห็น ไม่ธรรมดาแล้วครับหัวหน่อยนี่ เฮ็ดเสาเงี้ยนกันเลยนี่ ตั้งขึ้นหัวคาเนาะ หวานก่อนมั้งนะ ที่เขาก็ปนกับหลวงหัวคากับบักกะถินมันก็สุดตอนนั้นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วมึงก็อยากก้อยก็สิกินก้อยอยู่ เมื่อได้อยากลาบก็ไปกินน้ำลูกอยู่เขียงหมดละ จะได้หน้าปลาแดกก็ทั่วมาเด้อ เบาบนเพิ่นว่าเพิ่นจะเอาไปขายซอยอยู่มื้ออื่นยังพอกันอยู่งาน หมู่พวกกันงาน หมอศักดิ์ล่ะแต่ตัวเพชรพลทองเนาะหรือพลศักดิ์ พันน้องโพนครับเสียชีวิตหมู่พวกกันโอ้ย นี่ต้นสารมาแรงกันสวยไม่ทำอยู่ เรื่องไหนเนาะ หมู่พวกกันเจ้าก็ส่งเขามา มันอยู่ไก่น้องไข่ ไปเมื่อบ่มากว่ายังครับไก่เนาะ ยังไง ครับ โอ้จำเจียวกันนะคุยจะบากครับได้จำหลาย คุยน้อยแต่ว่าจำแล้วมันเสียปนคุยบ่เสียบ่ได้น้ำมัน
อืม
เป็นคนรักเป็นแสบเนาะ มันก็แสบตัวเนาะครับเนาะเขาไปใจนั่นแหละ ผักกระถินเนี่ย อันนี้มาอย่าง
มันบละ
บ้านเฮาเอิ้นหมากหยัง กระมิ้นบ่
มาละ มันเท่า หมักผักหมักผักใส่
บ่ใส่ไงบ่
ผักใส่อ่อนมันเห็นมันผักใส่ไงละบ้านเฮา
มึงกันนะ
มันก็
โอ้
แซ่บบ่
มันจะเบาเท่าแล้วกินนะครับลาบกรอบๆ นะเด้อพี่น้องตั้งไผ่บึงสีเกตราบ่เอิ้น แล้วก็
ฝาก
พอสร้างโคราชเป็นไงบ่
กดไลค์กดแชร์ผู้ละไลค์ผู้ละแชร์นะ
ฝากอะไรก็แค่นั้นล่ะพี่น้องตั้งราศีสไลด์โคสั่งโคสงมาเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์ได้เด้อจ้า
ฝากไปหาพี่น้องสู้หม่องสู้บอลล่ะ ถ้าสตึกก็มีทั้งคุณนายทั้งโคราชเด้อครับมาเด้อ เพิ่นติดตามตลอดมานะแต่แซ่บแต่แซ่บคือรอแต่น้อพอลุงรวย คันว่าพอบ่รอมาไหนดอกแม่คันอาจารย์หนึ่ง <laughs> ก็หยอกก็หยอกหยอกหยอก ทางโคราชครับทางชัยภูมิมันตัวทักทายมาเล่นน้ำอยู่ พระอาจารย์อยู่ไหนก่อน อาจารย์นี่ทาง
อาจารย์แม่ฮ่องสอน
แม่ของสอนพระอาจารย์เอ้ยบ่เอิญเด้กันหน่อย
ว่าพี่น้องต่างประเทศก็ว่าทักมาหลายเด้
พี่น้องทางต่างประเทศก็ขอบคุณหลายๆเด้อป่นปลาทูครับก็บอกพริกดิบ กับหัวคาโอ้ย
ช่วงนี้กินป่นปลาทูซะก่อน
หัวคา บ่ได้ไปร่ำใส่บ่มีเงินซื้อลาบครับ ก็เลยกินป่นปลาทู ลวกหัวคาไงมันยังเฮ็ดเสาเฮียนกันหัวคาอยู่สวนนี่ละนี่ข้างเฮียนเนี่ยพวกกระเดาก็มีบักต้นของฟ้าก็มี ต้นพักกัน อย่างก่อนนะที่บ่ได้
ผักลำ
ผักลำกับบ่อึดตั้งดากเลยครับ
ผักลำเด็ดมาแล้วลวกเลยเด้อมันยังแซ่บจังหวาน ข้างมือไว้บ่แซ่บ มันโลน
ครับ พี่น้องจะว่าของบ่มันของดีหรือของดีเด้อครับ คือปลาแดกครับปลาแดกเฮาคนมันก็บ่กินคนมันก็กิน แต่ว่าเฮียนผมขาดบ่ได้ดอก ครับปลาแดกว่าอะไรครับ เบิดก็มีเอาบ้านยาเสรภูมิหมดแล้วยังนั่นก็สิสีคัดไทยดอกว่าคุณ ก็สอยเด้อครับ กันนะลองสีกันนะ ว้าดเสียงเกียดีตัว ปลาสอยเด้อครับ ปลาซอยปลาซอย กินบ่ยังไง เริ่มเข้าให้ โอกาสสีแล้วยันเหม็นปลาแดก เหม็นก็ได้กินตัวของเสีย <laughs> มาคักเป็นปลาแดกนะพี่น้องเอ้ย สีกัน สีก็ซีนสันมันกัน อ๋อ หามเลย เอาบ่
เอาเลยใส่หนึ่งจังหน่อย
น้ำของนะ มากมากับประกาศสียันมันเหม็นมือครับ ดังใจวายสุดใจหอหล่อน จับบ่หอมสุดนะครับปลาแดกตวงมาจากบ้านอาติ๋มมาให้
หอม
มันนะครับเอ้ย มื้อนี้เขากดไข่เบิ่งเจ้าเฮ็ดมาเปลี่ยนไปพ่อเจ้ากินข้าวเจ็บเจ้าก็ได้อยากเจ้าก็นะ
เพื่อ
อยากครับ อยากก็มากินได้ละ มันเอากดได้เบิ่งมันเอาปนมาทั่ว ว่าบักแข้งหัวคา ปลาแดกปลาสอยด้วยครับ กุ้ม มาหันจะเสียแล้วพุ่มหมกน้องเคย น้ำแกงขึ้นนะท่ามันง่ายทางโค้งจะไปยโส แต่เมื่อเราสองสอบสามสอบปุ๋ยเบิ้ลบ่เลยนะครับ ปลาสอยปลากุ้มปลาพวกนี้ละ น้ำลวงไปตึกเอาตึกเอา ไอ้บ้า ขอมา แต่ป้อนปลาน้อยนี่ก็ได้
มีแค่คำบ่จังซี่แซ่บ
แม่บ้านก็อยากน้ำนะครับบางคนว่าโอ้ขี้แสบเรากินกับตะเฮียน บ่กินกับตะเฮียนนี่กินกับปลาไปน้องก็บอกกินน้ำหมดนะเด้อ ครับเป็นไงเนาะ น่ามันแซ่บ อ้าว เหมือนเขาเป็นจิ้มเหรอครับ
แซ่บอีหลีเลยล่ะ
หัว แซ่บเนาะ
แซ่บปะเด้อ
รักษาเนี่ยรักษาตัวเด้อพี่น้องเอ้ย
ตอนยังไงตะปลัก
ตอนนี้ละ เอาอยู่ว่า
ตอนบางใหญ่
ไปป้อนแม่หน่อยนี่ก็ได้จะว่าอิ่มเอาบ่อิ่มเอามาอีกแน่ยังว่าอยู่ ครับผู้ใดฮะอยู่ไกลอยู่ไกลฮะ
เดี๋ยวมันไปใหญ่บอกสีดีแล้วมันแซ่บเลย
ถ้าพี่น้องอยากไปทำบุญกินด้านหาหมอมืออื่นเด้อรับไปส่งสการเสียวผมครับ จตุพลเพชรพลทองก็โสประจำวงหลังว่าโอ้ย นี่ต้นศาสตร์หมอเอ้ย พี่น้อง หมูบอกอยู่ไกลอยู่ไกลหาจากมาบ่มากกันแล้วของข่าวซะดอก แสดงว่าเสียแก่ก็ไม่ใช่ภาพอยู่หมดแรงก็จะไปสวยไปทำน้ำหมออยู่มืออื่นก็ไปส่งสการ นี่ไง
ก็คือ
บ่ต้องอยากฝากกับแม่บ้านเพิ่นจับพะนะ เอาฝากไปน้องนะ
ก็คือน่าจะพมา
ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อจ้า
หมอคาครับ
ฝากติดตามตลอดตลอดเด้อจ้า
เฮ็ดเสาเฮียนก็ได้ได้หัวใหญ่หลาย ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อสมองสุบอล พี่น้องที่เมืองนอกทั้งอาจารย์ ทางดีเกทาง
บาย
ราชที่เก่ง
บาย
ราชที่ตะไล
ครับ
บายดูนี่ตันดูนี่บาย
ตังอยู่สาย
ตันดูนี่
คำสุดท้ายเด้อบนสุดท้ายเด้อ กินอิ่มอิ่มใจเด้อหลานน้อยครับสองตัว
โอ้ ดังกัน
ตัวผู้ตัวแม่
ตามไปใส่
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์มาด้วยครับรอบนี้สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ